หาแว่นแก้วแป๊บเดียวเองพี่
ช่วยดึงหน่อยดิเบน
แป๊บเดียวเอง
เนนเบนช่วยดึงหน่อย
โอ้โหไปดูแว่นแก้วหน่อยก็ไม่ได้แป๊บเดียว
ออกแรงหน่อยดิ
พี่
หลวงพี่หลวงพี่ครับหลวงพี่
โอ้ย ดูปะ อย่าเพิ่ง หาแว่นแก้วพี่
มากันแล้วเหรอ
แป๊บเดียว
เป็นเนนอยู่เนี่ย
มายัง
ทำไมดื้อจังเลยค่ะ
ไม่สบายเลย
อ่ะ
<laughs> มาแล้วครับหลวงพี่
หลวงพี่โอ้โหเหนื่อยเลย
ยังไงล่ะฮะเจ้าบัว
ในป่า
ไหน บอกไปไม่นานไง
นานไหมครับหลวงพี่หลวงพี่ หิวหรือเปล่าครับหลวงพี่ฉันอะไรหรือยัง
ถามว่าอะไรนะ
ได้ฉันอะไรหรือยังครับหลวงพี่
อ๋อฉันอะไรแล้วหรือยัง
ครับ
เธอหลวงพี่รออยู่ป่านนี้หลวงพี่ก็มรณภาพไปแล้ว
นะ บอกว่าจะรีบมาทำไม
ทำไมล่ะ
หลวงพี่เขายังไม่มรณภาพเลย
โอ้ย
เจ้าบัว
นะครับหลวงพี่
ไปชดเข้าใจไหม
เปล่า ไม่มีไม่มีประชดมีแต่หอยแมลงภู่อะไรนะ
อะไร ไปพูดทำไมเรา
ไปไหนกันมาเนี่ยฮะ
ที่บอกชิ้นเบ้อเร่ออะ
หอย
ไปไหนกันมา
หอยเสียบเพชรบุรี หอยเสียบ
อ๋อ ก็บัวก็เดินหาผลไม้ครับหลวงพี่แต่ว่า ทางมันลึกป่ามันมืดก็เลยใช้เวลานิดหน่อยครับหลวงพี่
อ๋อ
บัวง่วงมากเลยครับหลวงพี่
ง่วงแล้ว
จำวัดจำวัดดีกว่า
ผลไม้ก็ไม่ได้ มาถึงก็ง่วง
ครับ
มีพิรุษนะ
ไม่มีแล้วครับ
เอาเอาไม่เป็นไร
ใครเอา
ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวจำวัดซะที่นี่
เนมเบน ง่วงแล้วใช่ไหม เห็นไหมหลวงพี่เนมเบนก็ง่วงแล้วหลวงพี่นอนดีกว่าครับเดี๋ยวเช้าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวบัวปลุกเองครับหลวงพี่
เอามามา สวดมนต์สวดมนต์กันซะก่อนจะได้หลับนอน
จะได้เดินทางกันต่อครับหลวงพี่
อ่ะ นอนเลย
อ้าวไปไหนแล้ววะพี่พายอะไร เอาผ้าให้หน่อยพี่พายอะไร เอาผ้าให้บัวด้วย
วางยงวางย่ามให้ดีๆเก็บของให้ดีแล้วไม่รู้ว่ากลางป่าเป็นยังไง
ตะวันตกดินความมืดเข้ามาปกคลุม
อืม
Two, two.
เออ
อ่า
เออมา
มาให้บัว
เอาเลย
หนาวนะ อากาศในป่ามันชื้นหนาวจังเลย
อืม อ่ะ จำวัดเลย
ครับหลวงพี่หลวงพี่นอนเลยครับ
ครับ
หลวงพี่พายเพชร สามเณรพายเบนหลับไปแล้ว
นอนเลย
เหลือแต่สามเณรพายบัว สามเณรพายบัวหนาวจนสั่น
อย่า อย่าอย่าทำบัวเลย
หลวงพี่
อ้าว
บัวแล้วอย่า
พายเพชรเลย
เจ้าบัว
อย่าเข้ามา
ตื่น
เดี๋ยว
อย่าเข้ามาอย่าทำบัวเลย
โอ้ย อะไรกันก่อนนี้เจ้าบัว เป็นอะไร
อะไร
อย่าทำบัวเลยอย่าทำบัวเลย
อะไร อะไร
บัวกลัวแล้ว
อย่างนี้ลูกอย่ามางี้ก่อน
ไอ้คบไม่ได้ซะมั้งกูว่า
บัว เป็นอะไรเนี่ยฮะ
หลวงพี่หลวงพี่หลวงพี่ช่วยบัวด้วยหลวงพี่
แล้วสวดมนต์ก่อนหรือเปล่าเนี่ยตัวก็ไม่ร้อนเอ๊ะ เป็นอะไรตัวไม่ร้อนดูนิดในยงในย่ามมียงมียาติดมาไหมจะมาอะไร
พี่พายอะไรช่วยบัวด้วย ช่วยด้วยพี่พายอะไร
คบไม่ได้
บัว
อย่าอย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องกลัวหลวงพี่อยู่ตรงนี้แล้ว
สงสัยจะเป็นไข้
เป็นไข้แต่ตัวไม่ร้อนนะ
ครับ แต่ไอ้ไข้นี้ไม่ไม่ตัวไม่ร้อนหลวงพี่
เป็นไข้ป่าเหรอ
เฮ้อ
เป็นไข้อะไรวะ
ไข้ชิ้น
อืม
เจ้าบัว
หลวงพี่ช่วยบัวด้วยครับหลวงพี่ช่วยบัวด้วย
ตัวไม่ร้อน ไข้ไม่มี เป็นแบบนี้อาการแบบนี้ น่าจะเจ้าบัวมันจะแสลงผ้าเหลืองเสร็จแล้ว
น่าจะใช่หลวงพี่
เอาอย่างนี้นะแบบนี้ไม่ได้การแล้ว
เอาไงครับ
ถ้าเป็นแบบนี้แสลงผ้าเหลือง
พี่ไก่ คน
อาการแบบนี้
หลวงพี่
ต้องสึกก่อน
ครับหลวงพี่
ต้องศึก
เออ ถ้าสึกแล้วอาจจะหายก็ได้
งั้นก็สึกเลยครับหลวงพี่
ถ้าสึกแล้วอาจจะหายแล้วค่อยมาบวชใหม่
บัวจะได้หาย สึกเลยนะ <laughs> พี่ไปอะไรสึกเลยก็ได้ครับหลวงพี่
หายแล้วเหรอ
โอ้โห
ยังไม่หายครับหลวงพี่
มาเดี๋ยวจะสึกให้ วันนี้ตั้งอกตั้งใจดีอะไรช่วยหน่อย
ท่องคาถาด้วยหลวงพี่
เออตั้งใจนะ
ท่องคาถายังไงครับหลวงพี่
ไม่ต้องท่องเราจะบัวจะยังไงเนี่ยจะสึกไหมอ่ะ
สึกครับหลวงพี่สึกครับ
อ่ะตั้งใจมาเอาผ้าเหลืองออกสึกเลย
โอ้
เดี๋ยว
นึกว่าคาถาอะไรหลวงพี่
ออกไป คาถาสึกเจ้าจะสวดไหมล่ะยาวมากนะ
อนันตปัจชเย
ปรงอาบัติก่อนไหมเอาสึกให้เลย
และแล้วหลวงพี่พายเพชร
บัว หลวงพี่
ก็ ศึกให้กับสามเณรพายบัว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวสึกให้เจ้าบัวมันก่อน
ไปหาแว่นแก้วได้แล้ว
เดี๋ยวเจ้าบัวหายก็เดี๋ยวค่อยบวชใหม่ บัว
ครับหลวงพี่
หายแล้วเหรอ
โอ้โห
ยังไม่หายครับหลวงพี่
สงสัยโดนงูกัดกันหลวงพี่
ถ้าหายแล้วบอกเลยนะ
ครับหลวงพี่หลวงพี่นอนเถอะ
จะได้ เออมาเบนนอนเลยลูก
เกือบแย่แล้วไหมเนี่ย
อะไรแบบนี้ไม่ได้นะเดือดร้อน
อ่ะนอนเลยเดี๋ยวจะปลุกแต่เช้าจะได้เดินทางต่อ
โอ้ย
และแล้วหลวงพี่พายเพชร ก็หลับไปแล้วพร้อมด้วยสามเณรพายเบน
เอาเบน จะสึกอีกองค์เหรอ นอนเลย
ไปอะไร ไปอะไร
เอ๊ะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ไปหาแว่นแก้วกันเถอะ
ไปหาแว่นแก้ว แล้วหลวงพี่ว่านะ
หลวงพี่หลับแล้ว แป๊บเดียวแป๊บเดียว
นี่ ไม่เอาเดี๋ยวไปเรื่อง
หาแว่นแก้ว งั้นบัวไปคนเดียวนะ
ไม่ได้
งั้นก็ต้องไปเป็นเพื่อนบัว
มันจะไหลละไหลว่ะ
ก็เอาของดีในย่ามหลวงพี่ไปด้วย
เอาครับค่อยๆย่องครับนี่ ส่งซิกบอกว่าอย่าส่งเสียงดังไปนะครับเอ็ดไป
เอาอะไรไปบ้าง
ข้าวสารข้าวสาร
โอ้ย ทำไมกุญแจรถเยอะจัง ไม่ใช่กุญแจ กุญแจคอนโด
โอ้โห แล้วมีคีย์การ์ดไหม มีทุกอย่างเลยนะหลวงพี่นะ
มีเยอะ อันนี้นะ ข้าวสาร
เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ
โอ้ มีลิปสติกด้วย
ไว้
<laughs> ลิปมันหรือเปล่า
อันนี้ ปากปากปากแห้ง สีพึ่งสีพึ่งสีพึ่งเสก
เอาอะไรอีกไหมพี่ ดาบฟ้าฟื้นนะ
พระฟื้น พอแผนจะให้
หวังจะนำดาบมาฟื้น
ขอปู่ก่อน อุ๊ย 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 ช่วย
พยายามช่วยกันครับพี่น้อง ไม่ขยับเขยื้อนเลยครับ
เป็นอะไร
แทนที่จะหาห้องน้ำเข้าก่อน
<laughs> สงสัยปู่
ขี้แตกเลย
สงสัยปู่ไม่ให้บัวเอาแค่นี้แหละ
ใช่
รีบไปเร็วเดี๋ยวไม่ทัน
ไปก่อนนะ
เดี๋ยวหลวงพี่ตื่นก่อน ไปก่อนแล้วหลวงพี่ ไปไหนอะ
เดี๋ยว
ไปไหน เร็วๆ
เอาละครับ
เนนเบนตื่นแล้ว
เหรอ
พี่พี่พี่ไพอะไรกับพี่ไพบัวหนีไปแล้ว
อะไรนะลูก
พี่ไพอะไรกับพี่ไพบัวหนีไปแล้ว
เจ้าบัว ไปไหนเนี่ยรีบตามเลย
เอาละครับ
เจ้าบัว ข้าวสารเสกหายไปด้วยเจ้าบัว ไปไหนรอหลวงพี่ก่อนเจ้าบัว